ปานเจริญ ผ่ากลางมาครับปานเจริญ โอ้ดันได้เรื่อยๆจริงๆครับ คันนี้ครับถือว่าคล่องมากครับ หมุนตัวแน่นอนครับเพราะวน3รอบแล้วครับ นี่ฮะ วน3รอบเพื่อให้การกลับตัวง่ายขึ้นนะ นี่คือการเกี่ยวแบบมาตรฐานมากแล้ว นี่ครับ3ร่องเสร็จก็ ผ่ากลางเล็งเอา ระยะพอดีพอดีครับ เพื่อให้หมุนตัวง่ายครับ ไม่เหยียบข้าวด้วยครับ โอ้โหครับดันได้นิ่มมาก นะครับปานเจริญคันนี้ครับขับคนขับใจเย็นมากนิ่งมาก รถก็ดีนะครับสภาพสมบูรณ์มากเลย นี่ครับปานเจริญนะครับ โอ้โหดันแบบ ไปได้ดีมาก สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนทรัพย์สร้างสรรค์นะฮะ นี่ก็มาอยู่กับปานเจริญนะครับ ปานเจริญ ปีนี้ปี 2015 ครับ คันนี้ปี 2015 ครับ ดูดันเข้าล้มครับเอาแบบดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ ดูครับดู ดูครับดูครับโอ้โห ผมยังอึ้งเลยครับข้าวเขียวๆสวนมา สวนข้าวมาเลยครับ นี่ฮะ ดูครับดู จวดขนาดไหนครับดูเอาครับ นี่ฮะ ว่าจะวิ่งให้ดูนะ นี่ฮะ วิ่งรอครับเดินรอเลย ดูครับดู โอ้โห อะไรจะจวดป่านนี้ครับ ไม่มีสะดุดเลยครับฟังเสียงครับไม่มีอื้อครับ ดันอย่างเดียวครับ นี่ครับ ดูครับดู ต้นกล้วยครับผมขอต้นกล้วยฟางตาครับ โอ้ ดูครับดู เป็นไงครับปานเจริญครับปี 2015 ครับ เอาครับ ดูครับนี่ฮะ เจอคันนี้ครับ นะครับโอ้โหเด็ดเลยครับ ดันได้ป่านนี้ก็เว้ยวันละ40-50นี่สบายๆเลยครับ นั่นไง ครับก็เกียร์อยู่บุรีรัมย์นะครับนี่ โอ้โห ฟางลงสวยด้วยครับชาวนาชอบเนี่ย คันนี้ทำมาได้เป๊ะมากเลย ดูครับ คล่องมากเลย คล่องมากคันนี้คล่องมากครับ ดูข้างหลังครับฟังเสียงตู้ครับ โอ้โห คนขับนี่นิ่งมากเลย รถก็โอเคครับฟังเสียง ก็คล่องมากเลย นี่ครับปานเจริญของ แท้ครับ คนขับก็ของแท้เหมือนกันครับดูลักษณะแล้วครับ ไม่มีแบบ จวดจ้าจวดจ้าครับเหมือนดันไปเรื่อยๆครับ ลักษณะคือดันเกี่ยวไปเรื่อยๆครับไม่มีจวดจ้าเลยครับ ไม่มีจวดครับผมสังเกตดูครับขนาดข้าวยืนเนี่ย ตรงนี้ครับไม่จวดนะครับแต่ว่าคนขับนี่ดันไปเรื่อยๆนี่คือว่าโอเคมากเลยครับ คือไม่มีถอยครับแต่ว่าไปเรื่อยๆครับดู โอ้สุดยอดเลยครับคันนี้ ปานเจริญครับปานเจริญปี2015 5 6 7 8 9 20 21 7 ปีครับ7 ฤดูกาลครับ6 ปี 7 ฤดูกาล น่าจะ7 ฤดูกาลนะครับเพราะนับปี2015ด้วย ครับโอ้โห โคตรนิ่มๆเลย นิ่มมากครับ คนขับนี่ใจเย็นมากเลยนิ่งมากเลย เสียงตู้เสียงเครื่องนี่เสมอรึมเลยครับข้าวลมครับในตอนนั้นข้าวลมนะครับ ก็ยังแบบเสียงปกติเลยครับ ถือว่าคนขับ ได้นิ่งมากครับ แล้วก็เกี่ยวข้าวก็ ต่ำ ได้ระดับพอดีนะผมว่าเพราะว่า ต่ำกว่านี้ไปก็ไม่ค่อยดีครับเพราะว่า มันต่ำเกินแต่ตัวนี้คือได้ฟางด้วยพอดีเลย ดูครับ โอ้โห เอาผ่ากลางแล้วหรือเปล่า นางนี่มันมีทางเดินทางนู้นครับผมก็เลยไม่เดินไป
ครับมาดูปานเจริญครับ
นั่งดูแบบชิวๆเบิ้งอุ้มเอ๋ย
ไปมันก็ โยบังติ เรียกงานก็คุณจับได้ยังไง
อ๋อตัวพาบ้าง
เดี๋ยวที่บ้าน
แบบเบี้ยเยอะป่ะ
ดู
รวยนะจ้ะ
ด้วยน้องว่าเกียร์เก่าด้วยนะที่ได้พอตุ่มกับบ้านเขาดี
โอ้บ้านหนึ่งศพ
โอ้ย จะไปเกี่ยวไม้อยู่เกี่ยว
แล้วแต่จ้าเส
นี่แต่ประเด็น
แต่มามันคือตัวรวดได้สักดอก
ไปยาง
บาท
ยาง ผม
มันคือตัวลวดอ้อยเกิดไง
โอ้แต่ยกนี่ก็ตุ่มมานะ
บ้านนี่ตัวเองเนาะ
โอ้แต่
มันตัวพังเลยจ้ะ
ตัวบาตัวน้อง
ตัวพังเลย
เอ๊มาตัวที่น้องเรื่องแย่งหมดฟ้า
อ๋อ
ตัวเลยโอ้ระบาเลย
มาดูปานเจริญครับ กายก่อนครับ เดี๋ยวมาเดินฝั่งนี้ครับ มาดูปานเจริญดันเข้าลม ล้มบ้างยืนบ้างครับ ขับได้สม่ำเสมอมากเลย เนี่ย ดูดันเข้าลมครับ ก็สม่ำเสมอไปเลยครับ ไม่มีถอยเลยครับคันนี้ขับได้ดีมาก โอ้โหเกี่ยวอย่างนี้สุดยอดเลยครับผมบอก ไม่มีถอยครับแต่ว่าเร็วก็ไม่เร็วครับ เดี๋ยวมาดูตอนเข้าล้มเอ้ยเขายืนนะครับ พี่เกก็ ดันเท่าเดิมนี่แหละครับ เนี่ยโชเฟอร์ดีสุดยอดเลย ดูครับดู เนี่ย ก็ไม่เร็วครับเข้ายืนก็เกี่ยววิ่งแบบนี้ครับเข้าล้มวิ่งแบบนี้ ดูครับ โอ้โหเกี่ยวแบบนี้ชาวนาชอบครับเจ้าของนาชอบแน่นอน อ้าวเต็มแล้วครับ เต็มแล้วครับ โอ้ขับได้นิ่มมากน่าจะเอาไปเทเลยครับ โหลดตู้แล้วครับ